OVERACT.
โอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ครั้งที่ สิบสอง ครับ นี่ ฮะ สวัสดีครับผมไอเดียครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่า ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ OVERACT ในปี สองพันสิบเจ็ด เนื้อหาของคลิปนี้จะประมาณว่า OVERACT ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นยังไง จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากปีที่แล้วครับ อืม ประมาณนี้ โต๊ะทำงานใหม่ครับ อวดอวด และความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับช่อง OVERACT ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าในปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับช่องของผมบ้างนะครับ แต่มันมีสิ่งที่ผมคิดว่าอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็ พยายามทำให้ไปถึงจุดนั้นอยู่ครับ อืม เป้าหมายของผมคือ ผมอยากทำ คลิป หนังสั้นหรือว่าคลิปสั้นครับ ที่แบบว่ามี มี cg เป็น เป็นส่วนประกอบหลัก เออ ซึ่งถ้ารู้จักคลิปก่อนหน้านี้ สองสาม คลิปก็จะเห็นว่า ไม่มี cg เลย จริงๆต้องบอกว่ามีนะ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าทุกคลิปที่ผมทำมา มี cg หมดเลย แต่ว่ามีแค่คลิปละช็อตสองช็อตอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาตอนนี้คือผมกำลังเรียนอยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ปีสี่ อยู่ในเทอมสุดท้ายแล้ว ก็จะมีโปรเจกต์จบที่ต้องทำกับเพื่อนเป็นงานกลุ่มครับ แล้วก็ มีวันที่ต้องไปเรียนบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือทำคลิป YouTube สองวันต่อสัปดาห์ก็คือวันพุธ Vlog หรือว่าลงคลิป อะไรเรื่อยเปื่อย แล้วก็วันศุกร์ก็คือหนังสั้นหรือว่าคลิป cg ประมาณนี้ ก็มีไปเรียนทำโปรเจกต์จบไปด้วยพร้อมๆกัน ก็เลยอาจจะแบบทำไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ แต่ผมก็สู้ตาย ลืมบทอีกแล้ว อันนี้ผมซื้อสมุดมาแบบ ไว้เขียนสคริปต์เวลาทำคลิปอะไรผมก็จะแบบ จดสคริปต์แต่ละคลิปไว้แล้วก็เอามานั่งอ่านเวลาทำคลิปครับ ดูเป็นงานเป็นการ ก็นั่นแหละ เนื่องจากตอนนี้คือ ผมเหลือคนเดียว แล้วก็ผมกำลังเรียนอยู่ ก็เลยทำให้เวลาในการทำน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อครับเอาเป็นว่าผมจะพยายามทำคลิปให้ มีคุณภาพมากขึ้น มี cg ที่อลังการ มากขึ้น มี ความยาวคลิปที่ไม่สั้นเกินไป ถ้าผมทำได้ เออก็นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละครับทั้งหมดโอ้ย ก็นั่นแหละครับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรไว้เจอกันวันศุกร์นี้ครับสำหรับคลิป คลิปใหม่เออสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ ต้องขอตัวไปทำโปรเจกต์จบก่อนนัดเพื่อนเอาไว้ ตอนนี้เพื่อนน่าจะด่าแล้ว
เดีย เราว่ามีเรื่องต้องคุยว่ะ
คุยอะไร
ทำไมช่วงเนี้ยคุยทีสิทธ์อะมาสายจังวะ
คือก่อนมาเราต้องถ่ายคลิปอะไรเงี้ย คือจริงๆเราเป็นยูทูบเบอร์อะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อะไร การทำงานต้องมีเวลาของมันดิ เนี่ยตื่นเช้ามาขี้ยังเนี่ยขี้ยัง
ยัง
นั่นไง หน้านิ่งเลยกูบอกแล้วแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
คลิปลงคลิป นี่ตัดต่ออยู่ครับต้องลงคลิปพรุ่งนี้ไง
เฮ้ยนี่คุย thesis อยู่เนี่ยยังตัดต่ออีกเหรอแล้วลงเมื่อไหร่เนี่ยกูจะได้ดู
พรุ่งนี้
อ๋อเออโอเค
หกโมงเย็น
บอกกูด้วย หกโมงเย็นใช่
อืม
ช่องอะไรนะช่องอะไร
OVERACT
เฮ้ยน่าสนุกว่ะโอเคเออเออ thesis อะไม่ต้องคุยละทำทำแล้วอ่ะทำทำเลยรอดูเลย
ดีแล้ว ไม่ต้องคุยแล้ว
เดี๋ยว